วันนี้นะครับผมมาทำบุญที่ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ผมก็นำน้ำมาบริจาคสี่แพ็ค นะครับภายใน ที่ท่านเห็นนี่คือหลวงพ่อองค์แสนนะครับ แล้วก็ ข้างในนี้เป็นตัวองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ นี่ครับ สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับแล้วก็ห้ามส่งน้ำนะครับ ด้านในนี้ ยากนะครับ ที่ใครจะเข้ามาได้นะครับ อ่าผมจะพาท่านเข้ามาชมนะครับ ด้านใน โอ้โห สวยงามมากครับผม ที่องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า ในคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ